น้นวันนี้มาร่วมกิจกรรมทําหมันสุนัขให้กับวัดที่เขาไม่แก้วเนี่ยเนื่องในวโรกาสอะไรครับก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตรข,อของสมเด็จพระบราชระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับก็สนักงานจังหวัดสัตแก้วเนี่ยผมในฐานะที่เป็นประทุสัตว์จังหวัดเนี่ยก็ชวนน้องๆน,นะครับที่เป็นหมอครับเป็นนายแพทย์เนี่ย มาทาบุญร่วมกันนะครับมาทําบุญร่วมกันตอนก็เลยมีกิจกรรมก็คือมาทําหมันนะครับทําหมันฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านะครับให้กับหมานะครับที่อยู่ในวัดนะครับเพื่อเป็นการลดจํานวนประชากรของของสัตว์นะครับเพราะว่าแล้วก็เป็นการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะครับวันนี้เราก็มีทั้งการทาหมันนะครับผ่าตัดทําหมันแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าให้ครับ มาชวนน้องๆมาทําบุญนะครับในในเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบัทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้เา,รการครับกับเจ้าหน้าที่ทุกๆขั้นเนาะที่ได้มาทาหมันให้กับสุนัขของนักของป่งาทุนไพรนะซึ่งมันมีเยอะมากแล้วก็คือมันจะออกเรียกว่าออกลูกเยอะทังสุนักสองเนี่ยมีพระน้อยแล้วก็มีการเลี้ยงดูไม่เพียงพอนะก็ขออนุโมทนาบุญกับที่ จ้าหน้าที่เนี่ยเขามาทําให้นะ หน่วยอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยใต้39หน่วยวิษณุครับก็ร่วมกับวัดมังกรกมาราวาสหรือวัดเล่งยี่ยาวราชครับที่กรุงเทพนะครับพี่น้องมาชกแล้วก็พี่น้องสมาชิกหน่วยบรรเทานะครับชาววิศณุนะครับมาช่วยกันนะครับอยากจะฝากให้กําลังใจผู้ที่ติดเชื้อโควิดยังไงบ้างครับนี่ก็ขอให้หายไวๆครับดูแลสุขภาพกันทุกคนครับขอให้หายไวๆนะครับ ก็ว <People> ันนี้นะครับก็ในนามอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยนะครับหน่วยสามฐิบเ9้านวิศนุนะครับวันนี้ก็จะมามอบถุงยังเทพเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับสมทับทิ้งโควิดที่นี่นะครับผมครับผมก็ในนามของอบตย่านดีนะครับแล้วก็พี่น้องชาวอบตนะครับต้องกราบขอบพระคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ได้เห็น ความทุกข์ยากของพี่น้องแล้วก็มาช่วยเหลือนะครับในยามทุกข์ยากอย่างนี้